เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมลงทุนในดัชนี S and P ห้าร้อย เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ แต่พอผ่านกองทุนคนละกองทำไมผลตอบแทนมันถึงต่างกันขนาดนั้น บางทีต่างกันเยอะจนน่าตกใจเลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขปริศนานี้กัน เรื่องที่ทำให้นักลงทุนหลายคนต้องแบบกุมขมับเลยทีเดียว เอาละครับ มาดูกันที่คำถามหลักของเราเลย ดัชนีก็ตัวเดียวกัน แล้วทำไมผลตอบแทนมันถึงไม่เท่ากันล่ะ นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปด้วยกันในวันนี้ คือมันน่าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับ ว่าการลงทุนที่ดูเผินๆแล้วเนี่ย มันเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ผลลัพธ์ที่ออกมากลับต่างกันได้แบบไม่น่าเชื่อ
แล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสมมุตินะครับ มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในโลกการลงทุนเลย ลองดูตัวอย่างพวกนี้สิครับ ไม่ว่าจะเป็น E T F ดัง ๆ ที่คนรู้จักกันดีอย่าง S and P ห้าร้อย I V V V O O หรือถ้าเป็นกองทุนรวมบ้านเราก็จะมีอย่าง S C B S and P ห้าร้อย E K U S ห้าร้อย X A คือทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายเดียวกันเลย คือวิ่งตามดัชนี S and P ห้าร้อย แต่เชื่อไหมครับว่าสุดท้ายแล้วผลงานมันออกมาไม่เท่ากัน เข้าเส้นชัยกันคนละเวลาเลย
โอเค เรามาเริ่มสืบสวนกันเลยดีกว่า มาดูที่คำใบ้แรกกันครับ คำใบ้นี้เนี่ยบอกเลยว่าตรงไปตรงมาที่สุดละ แต่ก็เป็นอะไรที่สำคัญแบบสุดๆไปเลย นั่นก็คือเรื่องของค่าธรรมเนียม หรือค่าใช้จ่ายแฝงที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปครับ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างชัดๆกันเลยนะครับ จะเห็นเลยว่าเฮ้ย แค่กองทุน E T F ที่มันคล้ายกันมากๆเนี่ยนะ ค่าธรรมเนียมยังต่างกันได้เลย อย่าง S P Y เนี่ยค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์แต่อีกตัว I V V คิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์เอง คือดูเผินๆมันอาจจะแบบแค่จุดทศนิยมใช่ไหมครับ แต่เชื่อเถอะครับว่าไอ้ตัวเลขเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ พอลงทุนกันไปยาวๆนะครับ ผลกระทบมันมหาศาลเลยล่ะครับ
นี่แหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ถึงพูดกันตลอดเวลาเลยว่า ให้ดูเรื่องค่าธรรมเนียมดีๆนะ เพราะค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับปลวกเลยครับ ที่มันจะคอยแทะคอยกัดกินผลตอบแทนของเราไปเรื่อยๆ ทีละนิดหน่อยๆแบบที่เราไม่ทันได้สังเกตเลยด้วยซ้ำแล้วยิ่งเราถือนานเท่าไหร่ ไอ้ผลกระทบตรงนี้มันก็จะยิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ
เอาละครับ ไปต่อกันที่คำใบ้ที่ สอง กันเลย คำใบ้นี้จะทำให้เรื่องราวของเราซับซ้อนขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งเลยครับ นั่นก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนหรือค่าเงินนั่นเองครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพเรื่องความเสี่ยงค่าเงินชัดๆ เลยนะ เรามาลองดูตัวอย่างง่ายๆกัน สมมติ สมมติว่าเราลงทุนใน S and P ห้าร้อย ไป แล้วตอนนี้พอร์ตของเราโตขึ้นมาจนมีมูลค่าอยู่ที่ หมื่น ดอลลาร์สหรัฐครับ มาดูสถานการณ์แรกกันก่อน สมมุติว่าตอนที่เราจะขายกองทุนแล้วแลกเงินกลับเป็นเงินบาทเนี่ย โห จังหวะดีมาก ค่าเงินบาทอยู่ที่ สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์พอดีเลย เรียกว่าอัตราแลกเปลี่ยนเป็นใจสุดๆ คิดเลขเร็วๆเลยนะครับ หมื่น ดอลลาร์คูณ สามสิบห้า เราก็จะได้เงินกลับมาทั้งหมด สามแสนห้าหมื่น บาทถ้วนๆอ่ะจำตัวเลขนี้ไว้ในใจก่อนนะครับ สามแสนห้าหมื่น เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทีนี้มาดูอีกสถานการณ์หนึ่งกันบ้าง คราวนี้สถานการณ์กลับกันเลยครับ เงินบาทดันแข็งค่าขึ้นมาซะงั้น อัตราแลกเปลี่ยนตอนที่เราจะขายกลายเป็น สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์ เห็นความแตกต่างหรือยังครับ เงินลงทุนก้อนเดิมเป๊ะๆเลยนะ หมื่น ดอลลาร์เท่าเดิม แต่พอคูณ สามสิบสอง เงินที่ได้กลับมาเหลือแค่ สามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเอง หายไปเฉยเลย แค่นี้ครับ ต่างกัน สามหมื่น บาทเลยนะ นี่คือเงินที่หายไปจากอากาศเลยนะครับ สาเหตุก็มาจากเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนล้วนๆเลย นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าความเสี่ยงด้านค่าเงิน เป็นอะไรที่มองข้ามไม่ได้จริง ๆ ครับ และนี่ก็คือเหตุผลครับว่าทำไมบางกองทุนถึงมีนโยบายที่เรียกว่าการป้องกันความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยน หรือที่ได้ยินกันบ่อยๆว่า Hedging นั่นแหละครับ มันก็คือการที่กองทุนเขาไปทำสัญญาเพื่อล็อกเรทเงินเอาไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่ต้องมาลุ้นกับค่าเงินที่ผันผวน ซึ่งการทำหรือไม่ทำ Hedging นี่แหละครับ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเลยที่ทำให้ผลตอบแทนของแต่ละกองทุนออกมาไม่เหมือนกัน มาถึงคำใบ้สุดท้ายกันแล้วครับ คราวนี้เราจะมาเจาะลึกเข้าไปดูข้างในตัวกองทุนกันเลย ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาเอาเงินของเราไปลงทุนในอะไรบ้าง แล้วเราจะเจอกับความจริงบางอย่างที่ เอ่ออาจจะน่าประหลาดใจนิดหน่อยครับ ลองดูกองทุนแรกเป็นตัวอย่างนะครับ จะเห็นว่า เฮ้ย มีเงินอยู่เกือบ สี่เปอร์เซ็นต์เลยนะ ที่ไม่ได้เอาไปซื้อหุ้น S&P ห้าร้อย แต่กลับถือไว้เป็นเงินสดกับเงินฝากแทน เอ๊ะ มันก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยใช่ไหมครับ แต่พอมาดูอีกกองทุนหนึ่งกลับตรงกันข้ามเลยครับ กองนี้แทบไม่มีเงินสดติดพอร์ตเลย คือมีแค่ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เรียกได้ว่าใส่เต็ม max เอาเงินไปลงทุนในดัชนีแบบเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย ไอ้ความแตกต่างเล็ก ๆ น้อย ๆ แบบนี้แหละครับ เรื่องที่ว่ากองทุนถือเงินสดไว้มากน้อยแค่ไหนเนี่ย มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญเลย ที่ทำให้ผลตอบแทนของแต่ละกองทุน มันไม่มีทางที่จะออกมาเท่ากันเป๊ะ ๆ ได้ เอาละครับ ตอนนี้เราได้คำใบ้มาครบทั้ง สาม ข้อแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราจะมาสรุป และไขปริศนาทั้งหมดนี้กันแล้วครับว่าทำไมผลตอบแทนมันถึงได้แตกต่างกัน สรุปง่ายๆเลยนะครับ เวลาจะเลือกกองทุน S&P ห้าร้อย เนี่ย ให้ลองใช้ checklist สาม ข้อนี้ดูเลย ข้อแรกเช็คค่าธรรมเนียมก่อนเลยครับ ยิ่งต่ำเท่าไหร่ยิ่งดี ข้อ สอง ไปดูนโยบายเรื่องค่าเงิน ว่าเขามีการป้องกันความเสี่ยงหรือ Hedging ให้หรือเปล่า และข้อสุดท้ายข้อ สาม ลองไปส่องดูพอร์ตของเขาหน่อยว่าสัดส่วนการลงทุนจริง ๆ แล้วเนี่ยเขาถือเงินสดไว้เยอะไหม แค่นี้เองครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการคลี่คลายปริศนาของเราในวันนี้ครับ คดีปิดลงแล้ว ทีนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูเล่นๆนะครับว่า พอรู้แบบนี้แล้วเนี่ย เวลาจะเลือกลงทุนครั้งต่อไป ปัจจัยข้อไหนจะเป็นข้อแรกเลยที่แต่ละคนจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ
ท้ายที่สุดนี้ สิ่งสำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนเก็บกลับไปจากคลิปนี้ ไม่ใช่แค่การรู้ว่า SPY IVV VOO หรือกองทุนรวมอย่าง SCBS S&P ห้าร้อย E K U S ห้าร้อย X A X A S C B S S and P ห้าร้อย A หรือ TUSEQ-UH ให้ผลตอบแทนต่างกันเท่าไหร่ แต่คือความเข้าใจว่าทำไมผลตอบแทนที่ควรจะเหมือนกัน จึงแตกต่างกันได้จริง ๆ ความต่างเล็กๆ อย่างค่าธรรมเนียม สามารถสะสมจนเป็นเงินจำนวนมากได้ในระยะยาว กองทุนที่ค่าธรรมเนียมถูกกว่า มักสร้างผลตอบแทนมากกว่าอย่างต่อเนื่อง โดยที่เราแทบไม่รู้ตัว เพราะส่วนต่างเล็กๆ เหล่านี้ถูกทบต้นไปเรื่อยๆ ทุกปี อีกปัจจัยที่ต้องระวังคือ อัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งนักลงทุนไทยมักมองข้าม แม้จะได้ผลตอบแทนจากหุ้นสหรัฐเท่ากัน แต่วันที่ต้องแลกกลับมาเป็นเงินบาท ค่าเงินที่แข็งขึ้น หรืออ่อนลงเพียงเล็กน้อย อาจทำให้กำไรเราหายไปหลายหมื่น หรือเพิ่มขึ้นหลายหมื่นได้ในทันที กองทุนแบบ Hedging และ Non-Hedging จึงให้ผลตอบแทนต่างกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมถึงสัดส่วนการลงทุนจริง ที่แม้จะระบุว่าลงตามดัชนี S&P ห้าร้อย เหมือนกัน แต่บางกองทุนอาจถือเงินสดมากกว่า หรือมีน้ำหนักสินทรัพย์ประเภทอื่นผสมเล็กน้อยทำให้ผลตอบแทนที่ออกมามีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงเวลา ดังนั้นก่อนลงทุนอย่าดูแค่ชื่อกองทุนหรือชื่อ E T F แต่ให้ดูรายละเอียดของแต่ละกองให้ชัดเจน ทั้งค่าธรรมเนียม นโยบายค่าเงิน และสัดส่วนการลงทุน เพื่อให้ทุกบาททุกสตางค์ที่เราใส่เข้าไปทำงานได้เต็มประสิทธิภาพที่สุด ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจ S&P ห้าร้อย มากขึ้น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องลงทุนอะไรดี เพื่อไม่พลาดเนื้อหาการเงินสำคัญสำคัญที่ช่วยให้คุณตัดสินใจได้ดีขึ้น และลงทุนด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ และขอย้ำอีกครั้ง คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูล และพิจารณาความเสี่ยงให้เหมาะสมกับตนเองก่อนตัดสินใจทุกครั้ง ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า